สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ เฮ้ย สบายดี FC ดู <laughs> อันนี้พาผู้สาวมาเอาผักขะแยงอยู่หน้าบ้านเนาะ อยู่หน้าบ้านนาโมงแหละ ทุ่งนาน้อยปังเพิ่นว่ามันบ่ค่อยมีเพิ่นว่า ทุ่งนาบ้านเพิ่น
เขาหากะดำนาแล้ว
อันนี้ มีแต่ต้นใหญ่ๆ เก็บผักขะแยงใส่แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้มาแล้วก็เพิ่นสิเอาเมือแกง
มีแต่ต้นใหญ่
ฮะ
มีแต่ต้นใหญ่
เออ มีแต่ต้นใหญ่ๆ <coughs> นาเจ้าบ่อีหลีอันนี้ ฮะ เออ ก็งามอยู่เนาะ ข้าวเพิ่นก็งามอยู่เด้พี่น้อง
ดอกนี้แฮงกะใหญ่เฮ้ย
ในไส เนี่ยมาสิถ่ายรูปเอานี่ <laughs> ข่อยให้แนมเบิ่งกล้องข่อยพี้ <laughs> นี่ก็ส่ำคนหั่นแหละ ขี้ร้ายงามกะ คนขี้ร้ายกะขี้ร้ายคือเก่าหั่นแหละ นะเนาะ แม่นบ่พี่น้อง คือกัปตันนี่บ่หล่อนี่ ถ่ายกล้องแนวใดมันก็บ่หล่อคือเก่า
โอ้ย เหยียบ
ผู้ เอลี่เพิ่นก็ลงมาเก็บซอย ส่ำสิเอาเฮ้ย โตมีแต่ต้นงามๆเนาะ ผู้เด้ ผู้ทางผู้
ใส่ปุ๋ยบ่ หรือว่ามันนาดินบ้านแล้วมันงาม
ก็ใส่เลยเนาะ ดำนาใส่สิบ่ใส่ปุ๋ย ลิงกัดเพิ่นพี่น้อง <laughs> เด้นี่ ลิงกัดเพิ่นอยู่ซ่องป้าเมาเนาะ ซ่องสาวแพง เออ <laughs> มันแล่นมากอด กัดปับโลด
คันบ่กัดก็บ่เป็นตาย้านดอก ลูกใส่มันกัดโลด
ไปเฮ้ย ย่างไปพู้น ทางลาวพู้น ไส เออ อุ้ย แม่ต่อฮังมันอยู่สิอยู่ไสวะบาดนี้วะ เอาเฮ้ย คือเจ้าคือบ่เอาเฮ้ย ผักอีโตผักฮีดนะ ไปกินกับแกงหน่อไม้นะ เฮ้ย กินแซ่บคือหยังนี่ เออ คือผักแว่นนี่ตั๊ว นะ ผักแว่นก็กำลังป่ง ข้าวเพิ่นกะ หมู่บ้านของกัปตันพี่น้อง ต้นไผ่อ้อมอยู่เลย ต้นไผ่ มันก็ไคกว่านานะอยู่ ไคกว่านาไฮ่ใหญ่ๆ นะอยู่ เอ้า ข้าวมันเป็นหยังไง คือต้นขาวๆ ข้าวใบด่างบ่ ห้อย ข้าวใบด่างบ่มีผู้ซื้อบ่พี่น้อง <laughs> นี่ ข้าวใบด่างไง หมู่บ้านกัปตันสิลาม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 ออกไปพู้นแหละ ลามลามออกไปพู้น แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านยาวแล้วก็ออกไปทางบ้านน้อยนำ ก็โอเคอยู่ได้ มันก็ มันบ่หญ้าบ่มีนะ เออ จูดำแต่หัวปี หลายบ่ไฮ่นี่ผักขะแยง
เอานี่แหละก็มือ
เออ <coughs> อันนี้
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ป้าลี่พี่น้อง ในนามกับป้าลี่เนาะ
เออ หน้า
นั่นแหละ ที่ป้าเมามาถ่ายอะคลิป เอาเพิ่นมาซอยเหลือเพิ่น ครอบครัวเพิ่น เพิ่นก็มา นี่แหละเฮือนเพิ่นกะ มาเก็บในนาเพิ่นนี่แหละ เพิ่นก็ย่างลงมาเก็บผักขะแยงซอยพี่น้อง
กันน่ะบ่หลายบ่
พอมีอยู่ให้ ขอบใจหลาย
นี่เต็มกำบักใหญ่เลย
โอ้
งามไปเถอะ
นี่
แหละ แบ่งสองเล่นขึ้นไปนี่แหละ
ตะเว็นใกล้สิตกแล้วพี่น้อง ข้าวงามงาม มีแต่ไฮ่เขียวๆ พอละ
ผักแว่นน่ะ เก็บ เขาเก็บไปกินนะ ตะกี้มันสิเว้าไปแฮงหลาย มันไว้มาเอาไปกิน
ทางนาลุงเขือมผู้ใดตอนไปเอามาใส่ตำมะขามนะ ไอ้เราป้านคะน้าใหม่มันขึ้นตามไอ้ก้อนขี้ไถนะ ก้อนป้านนะ ตามคะน้านะ เต็มถุง
หอมในใบมอนเลย
หอม หอม หอมส่ำแก้มข่อยอยู่ <laughs> อิหยังเกาะ <laughs> บ่หอมน้ำบ่อาบ อ๋อ นี่นะนี่ ปอตุ ใหญ่อีหลี ใส่เฮ้ย งามเนาะ คนน่ะงาม คนน่ะงามเฮ้ยเจ้านะ แนมมาดู เจ้ายิ้มเปื้อๆอยู่บ่จัก
ถ้าบ่งามจะบ่มัก
เขาย่องว่างามยิ้มเปื้อๆอยู่
อ้าว ก็ธรรมดาแหละเนาะ ใช่บ่
มันก่อยว่าจะแม่นขี้ร้ายคักเด้อซะ
บ่ได้แค่
เออ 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 เดี๋ยวสิย้ายหอนี่ออกไปอยู่ ออกไปทางใหม่อยู่ สิเอาออกมาพังไว้อยู่ข้างเลย 6 โมงแล้วพี่น้อง ลิงไงมาเฮ็ดต้นกล้วยหักเบิด เถียนประโยชน์คัก นี่พี่น้อง
ปลูกไว้กินมานั่นแหละ
มาแล้วมีหมากเขียบ มีหมากเขียบ หมากลำไย หมากริมไม้
เอาไอ้กระเป๋าดาวเทียมมาถิ่มก็เหยาะไว้อยู่ เป๋าดีๆ แล้วมาถิ่มไว้
ใส่สิ้นหลอดได้ลอย ป่ะๆ เมือป่ะ มันไอ้ค่ำละ บอส หลาย สบายดี
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
บอสเอ้ย ปลาหำอีก
ว้าย ว้าย เก็บ เก็บ เก็บลูก เก็บ เก็บ เก็บไว้ดีๆ เก็บไว้ดีๆ ครับ
บ่จื่อบ่ บ่ลูก หำบ่จื่อบ่
ไผลูกเจ้าใช่ไหม
หำบ่จื่อบ่
เบิ่งเนาะ
เอ้ย ดูดปาก
เบิ่งนั่งเบิ่งเห็น
มันเบิ่ง เออ มันเบิ่งกันนะ
ดูดปาก
หำเบิ่งว่าลูกว่า
บ่เคยเห็นหน้าแต่
เบิ่งคักแท้
ยิ้มแน่
โอ้ บักเตี้ยนะเรียบร้อยแล้ว เออ ส่งสการเรียบร้อยเนาะ บักเตี้ยเนาะ
ยิ้มแน่กว่าเฮ้ย
มาเสร็จเลยพี่น้องเอ้ย หมากข้อ บ่ เออ หมากข้อหน่อไม้พี่น้อง หมากเขียบ เนี่ย หมากเหลี่ยมไม้ ลำไย
ไปบ่ ชวนกันไปป่ะ คำแดงว่าสิพาไป
เดี๋ยวกัปตันสิเมือส่งพี่น้องเอ้ย มันอะไร
ถามคำแดง
โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี สบายดี